Tesla ประกาศข่าวดีสำหรับผู้ซื้อรถยนต์ Model Y L ในจีน ผู้ซื้อรถยนต์รุ่นนี้ในช่วงแรกจะได้รับอะแดปเตอร์ V สอง L ฟรี แต่ทำไมถึงมีของขวัญแบบนี้ อะแดปเตอร์ V สอง L ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่มีประโยชน์มากมายสำหรับผู้ขับรถยนต์ที่ชื่นชอบการแคมปิ้งหรือต้องการเตรียมความพร้อมสำหรับการขาดไฟ อะแดปเตอร์ V สอง L จะเปลี่ยนรถ Model Y L ของคุณให้กลายเป็น Power Bank ขนาดใหญ่ ที่สามารถนำไปใช้จ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ถึง สองพันสองร้อย วัตต์ จากกระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทำให้สามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายในระหว่างการเดินทางหรือในกรณีที่ไฟดับที่บ้าน แต่ที่น่าสนใจคือผู้ซื้อรถยนต์รุ่นนี้ในช่วงแรกจะได้รับอุปกรณ์นี้ฟรี การต้อนรับผู้ซื้อใหม่ๆ นี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแต่ผู้ซื้อที่ได้รับรถยนต์ก่อนหน้านี้จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษนี้หรือไม่ การแบ่งแยกกลุ่มผู้ซื้อนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สร้างความคิดเห็นแยกแยะแต่ Tesla ระบุว่าการเสนอของขวัญนี้มีข้อจำกัดเวลาจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก อะแดปเตอร์นี้มีราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สามพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับความสามารถที่มันสามารถให้ได้อุปกรณ์นี้ จะช่วยให้การแคมปิ้งด้วยรถยนต์สะดวกขึ้น และให้ความมั่นใจในกรณีฉุกเฉิน เช่นการขาดไฟอย่างไรก็ตามการเสนอของขวัญนี้อาจจะสร้างความคิดเห็นแยกแยะในผู้ซื้อรถยนต์รุ่นนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของรถยนต์รุ่นนี้คุณคิดว่าการแบ่งแยกกลุ่มผู้ซื้อเช่นนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย